กฎของการเป็น FWB คือห้ามล้ำเส้น แต่เสี่ยวหลานน่ะคิดไปไกลเกินเส้นก่อนที่จะมีสถานะเสียอีก แล้วแบบนี้หัวใจจะไหวไหมล่ะเนี่ย WhatsupGL ขอแนะนำนิยายยูริ เรื่อง Be My Honey Bunny กระต่ายของเสี่ยวหลานจากคุณ THE DAG เมื่อเสี่ยวหลานดาราสาวชาวจีนมีโอกาสได้ช่วยเหลือและดูแลซีเยว่ดาราสาวรุ่นพี่ชาวฮ่องกงจากเหตุการณ์บางอย่าง แล้วความใกล้ชิดทำให้เสี่ยวหลานรู้สึกมีใจให้พี่สาวแสนน่ารักคนนี้จึงอยากจะขอจีบ แต่พี่เขาดันปฏิเสธขอเป็นเพียงแค่พี่น้อง แต่พวกเธอดันมี something กันแล้วนี่สิ พี่น้องแบบใดจะมาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้ เสี่ยวหลานต้องต่อสู้กับหัวใจตัวเองอย่างหนัก เพราะยังอยากมีพี่เขาอยู่ในชีวิต แถมพี่เขาก็โคตรน่ารักจนใจเจ็บ ใครจะไปต้านทานไหว แม้แต่นักอ่านยังแพ้ทางพี่ซีเยว่เลย ใครชอบแนวพี่สาวคนสวยค่ะที่ซ่อนความแซ่บไว้ ห้ามพลาดเรื่องนี้เลยนะคะ คุณนักเขียนบรรยายดีจนต้องซีดปากเลย